สบายดีทุกท่านผู้ดีขาพระเจ้ามะฮอดที่เตศสบาลเมืองปากซีเป็นทีเหยียบหอยแล้วเนาะมะฮอดตอนนี้กับเวลาประมาณหนึ่งโมงครึ่งตอนกลางคืนเนาะขาพระเจ้าในเวทท้ายคลิปลายบอลก็เลยพระหอดที่แขวงจำมาซัก อยากสักษาในตอนกลางคืนเนาะเส้นทางนี้แมนเส้นทางอยู่ที่เขตลักแปดซ้ายเหนือของเทศบาลนะครปากเซตอนนี้ขาพระเจ้าก็กำลังมุ่งหนาเข้าไปที่ในตัวเมืองปากเซเนาะเส้นทางแห่งนี้เป็นเส้นทางที่ มีความก่วงหลายเึิงว่าเป็นเส้นทางมีสามสองจราจรและก็มีทรงรถจักรรถถีบเพิ่นกร้เหตุป้ายบอกอย่างจ้าแจงและก็สวยงามหลายเนาะซึ่งเป็นเส้นทางมีคู่กันกลาง แต่ก็เป็นเส้นทางที่ปูคอนกรีตเสริมเหล็กเนาะชือว่านในมาตรฐานแต่ก็มีไฟเืียงทางที่ค่อยส่องสว่างสวัยไปทั่วเส้นทางที่เราเห็นเป็นมืนมดๆแบบนี้เนาะเพราะว่าขาพระเจ้าได้ติดฟิล์มกองแสง ค่อนข้างเบื่อน้าแน่เนาะฉะนั้นมันก็เลยอยากเหมือหม่อนน้อยนึงเนาะแต่ว่าตาเขาออกไปข้างนอกมันก็จะแจกหลายเน,ะนาะพระคนปากซี่เมนพรค้นหนึ่งที่มีความเจริญทันสมัยและกาเป็นเมืองงานเศรศษฐกิจ ที่วันใหญ่ที่สุดอยู่ที่เขตภาคใต้ของประเทศลาวตอนนี้ที่ทานเห็นอยู่นี่มันข้คางว่ามิดเงียบเนาะเพราะว่าวลาในตอนนี้หนึ่งโมงครึงเป็นทีกับหอยแล้วสนัดผู้คนก็มิดในทานสังเกตเห็นในบัว่าเพื่อนมีปลายบอกในสองจราจรที สัดเจนในการใส่หยดย่านผ้านะในการไปการมาเนาะฉะนั้นตามความคิดเห็นของขาประเจาแล้วถาทุกแข้งเป็นในแบบนี้ก็จะเป็นการมีหลายเพราะมันจะบอกให้ผู้คนนะครับผู้ในการสัญจรน,นะก็เป็นการที่ ลดพอในการเกิดอ,อุบัติเหตุต่หักไปตามการสันจรที่มีปลายบอกเนาะตามข้าพเจ้าสังเกตเห็นมาแต่ละแข้งก็เห็นแข้งจะมาซักที่เหตุเป็นปลายไงขามทางสัดเจนข้าพเจ้าเห็นว่าเหมาะสมหลายที่จะเหตุแบบนี้ ตามความคิดเห็นเนะาะจ้าทุกท่านตัวนี้เขากอยู่ที่เขตทาหินเนาะอยู่เบื้องหนึ่งของแถวผิดเดน่แถวทางสนามบินปากเซเนาะแต่ว่ามันมืดเนาะก็เลยบ่เห็นสนามบิน เป็นซองไฟสว่างหน่อยพวกเนาะยุที่เขตเบื้องนี้แม่นเป็นเขตทาหินแต่ว่าโกยนอนอยู่ในนครปากเซเนาะซึ่งว่าจะมีเมนำซีโดนกันกลางแในเฮาก็จะขามคว้าแหงไม่ที่เป็นกสก้าง ໃນຍຸກຍາຍຫົວໂຕເກົ່າທີ່ເປັນເລຂົ້າສະໄໝຝຣັ່ງອອກເນາະແລະກະມາເຮັດເປັນເສັ້ນທາງບິດຕົງທີ່ໄດມາະຖານ ความสัมพัสที่ยอดเยี่ยมนอกราะวา่านข้าพเจ้าจะบริยูนี่แต่น้อยแต่ว่าความผูกพันก็ยังคงผูกพันเนาะยังคงหกักในคนกิดหอ หอดครัวนเนาะข้าพเจ้าคิดว่าถาว่าถ้าเป็นต้นหัวคำนี่เพิ่อคือสีเปิดไฟสว่างสวัยเนาะกว่านี้เนาะแต่ว่าตอนนี้มันเลิกผลดแล้วบางบอนก่อนจะถึงพิดตอนนี้เขาก็อยู่ที่ครัวขามนซีโดนเนาะระวางทาหินขามไปใส่ตัวเมืองคอนครปากเซ แถววัดหลวงถื่ว่าเป็นขั้วที่ก่วงใหญ่เนาทุกทานและกามีความสะอาดสะอมเนะเองขัวมือเมื่อกี้นี่แมนไปทางแคมของเนาะถ้าท่านอยากไปเบิ่งแคมของก็สามารถเลี้ยวขัวไปได้เนาะเป็นคลองน้ำคลองที่ก่วงใหญ่หลายและทุกท่านอันนี้ก็เมนเป็นภาคส่วนหนึ่ง ของนครปากเซเป็นผากส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะยังมีอีกลาลายจุดแต่ข้าพเจ้าจะเอาบาง ไอกองอัตปือ้อตามลำดับเนาะเดี๋ยวข่าพเระเจสีมารีวิวตอนกลางเว้นให้ทุกทานในเบิ่งอีกเนาะตอนนี้ขอรีวิวเอาบรรยากาศส่วงเล็กๆใหม่ทุกทาน เงยกเลื่อนกรสิคามครัวนําซีโดนตัวทีเพ็่นเพืนเ่นหอมาพว่วงคั่วหม่แต่ว่าเป็น,นยึดต้นแล้วแน,น้วแต่เยกเขาไปตัวเมืองอีกเนาะ เห็นได้เนาะว่าเพื่อนมีปลายบอกทางคนทางชัดเจนายเนาะว่าฮิสิไปใส่เนี่ไปมันโค้งไปปากซองเพิ่นกระเขียนเส่จชัดเจนเนาะไอ้ถ้าซื้อไปเด้ยเป็นเ้าไปทั้งถนนสิบไตไปทั้งปากซองตอนนี้ข้าพเจ้าจะเดียวขัวเพื่อว่าจะขามขัวเล่าญี่ปุ่นเนาะ ข้าพเจ้าคอนเฟิร์มว่าสีมาร,รีวิวให้ทุกทานในเบิองเอกในส่วนตอนกลางเว่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้าพเจ้าขอเอาส่วงตอนเลือดๆหนก่อนเนาะเพราะเห็นแล้วรู้สึกแบบมีความผูกพันอบอ,อุ่นและกายากให้ทุกทานได้เห็นไว้บเนาะ แถาท่เาเที่บรถไฟไปื่อกีเม่นท่ออทาสิออกไปทางออกไปทางแถวพูดหนดทางทางสิไปอีกเส้นทางหนึ่งที่จะไปซีพันดอนเนาะตอนนี้เขากำลังสีขึ้นรัวเนาะรัวมิตรภาพเล้าญี่ปุน่นอันนี้มันคัวมิตรภาพเล้าญี่ปุ่นเนาะที่ว่าเพิ่นสางมากอะค่อนข้างว่าในายๆปีในแล้วเนาะ เห็ดเส้นทางก่อนนั่นเองเอาทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขประเจ้าขอฝากไปเพียงเต่นนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขประเจ้าสิมารีรวิวให้ทุกท่านในเบิงเมืองปากเซในตอนกลางเวียนสำหรับคลิปนี้ฟันดีสบายดี